ครับวันนี้ก็ได้ยินข่าวของ พี่บัสแล้วนะก็สมรักคำสิงห์นะก็ก็อดเป็นห่วงแกไม่ได้นะ มี ก็เรียกว่ากระแสคนในในโลกอินเทอร์เน็ตก็ ทั้งคนด่าเยอะแยะนะ แต่ผมผมมีกับผมมีมุมมองที่ รู้สึกว่า เหตุการณ์นี้มันมันดูไม่ ดูมีเงื่อนงำนะดูเขาเรียกว่าไม่ใช่ดูมีเงื่อนงำเขาเรียกว่าดู ดูจากเหตุการณ์ที่พยานที่เขาเห็นเหตุการณ์เลยก็รู้สึกว่า มันก็ว่าคือคือเรียกเรียกว่า ยังไงอ่ะมันเป็นการไปไปไปด้วยกันอ่ะเพื่อนๆเข้าใจไหม ไปด้วยกันแล้วก็แล้วก็ ไปไปอยู่ในห้องเดียวกันแล้วก็ แล้วก็มีการถ่ายรูปมีการ มันก็เข้าข่ายมันก็มันจะเป็นคล้ายๆเป็นกรณีการเรียกว่าเป็นการแบล็กเมล์ก็ได้นะก็เรียกว่า เป็นการทำลายเครดิตกันนะ แล้วก็ อาจจะมีเจตนาด้านอื่นคืออาจจะ เห็นว่าเป็นอาจจะว่าเห็นว่าสมรักแกเป็นคนมีชื่อเสียงอาจจะแบล็กเมล์เพื่อจะเพื่อจะ เพื่อจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรประมาณนี้นะความคิดผมนะคิดว่ามัน มัน ถามว่าจะถามว่าสมรักก็มีก็มีความผิดไหมมันก็ผมว่ามันก็มันก็ร่วมกันนะเราอย่าพูดว่าผิดคนเดียวนะ แต่ว่า กรณีอย่างนี้ผมว่ากฎหมายเรา อย่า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 ใช้แต่อย่าใช้แต่หลักข้อกฎหมายมามาเป็นเกณฑ์ตัดสินคนนะเพราะว่า เพราะว่าการกระทำอย่างนี้มัน มันมันมีเหตุเหตุปัจจัยมีสถานที่มีอะไรหลายๆอย่างที่ ศาลท่านน่าจะพิจารณาด้วยนะไม่ใช่เอามาเหตุว่าเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีแล้ว จะต้องผิดอย่างเดียวผมว่ามันดูแล้วไม่ไม่ไม่เป็นธรรมกับกับกับ กับกับผู้ผู้ต้องหานะกับกับผู้ที่ถูกกล่าวหานะผมว่า ผมไม่ใช่ว่าจะเข้าข้าง เอ่อคุณสมรักนะแต่ว่าก็หมายถึงว่า กรณีอย่างนี้มันมันดูมันดูเป็นเป็นการก็เรียกว่าเป็นการโยนความผิดไปให้กับกับกับเขาโดยที่ว่า มันมันเป็นการเหมือนกับว่าเป็นการถ้าถ้ามุมมองของผมมันกับว่ามันมันมีเงื่อนงำอะนะเหตุการณ์อย่างนี้นะเพื่อนๆเข้าใจนะที่ผมพูดนะ ก็อยากจะให้ กระบวนการศาลนั้นช่วยพิจารณาให้มันสมเหตุสมผลด้วยว่า คือว่ากฎหมายลักษณะนี้มันมันเปิดทางให้กับ พวกนักกฎหมายทนายความอะไรบางทีเห็นช่องทางแล้วก็ เอามาทำเพื่อจะไปเรียกร้องให้มันให้มันเกิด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 การเสียหายแล้วว่าคล้ายๆว่า คล้ายๆว่าวิ่งเต้นแล้วมันมันมีมันมีประโยชน์อะครับเพื่อนๆเข้าใจไหมก็มันจะมีก็จะมีการได้รับประโยชน์เกิดขึ้นจากจากเหตุการณ์นี้เข้าใจไหมทนายเขาออกมาพูด คือพูดพูดแล้วคล้ายๆว่าวิ่งเต้นหมายความว่าคล้ายๆว่าคือมันก็ ต่างประโยชน์กันนะมันก็หาประโยชน์กันนะในในเหตุการณ์ครั้งนี้นะนะผมก็เอามาบ่นๆให้เพื่อนฟังนะ ให้เพื่อน ก็ช่วยช่วยกันตัดสินช่วยคอมเมนต์ให้มาในในในถ้าเพื่อนๆเข้ามาแล้วมีความเห็นยังไงช่วยคอมเมนต์ให้ผมให้ผมด้วยแล้วกันนะเพราะผมก็ผมก็อยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันมันควรจะมันควรจะผิดคนเดียวหรือผิดสองคน ถ้ากรณีที่ว่าเป็นการล่อลวงหรือเป็นการไปไปอย่างนี้ผมก็ผมก็จะไม่พูดถึงนะแต่เรื่องนี้มัน มันมันเกิดจากการไปเที่ยวผับด้วยกันแล้วออกมาออกมาแล้วมา มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้วมาถ่ายรูปอย่างนี้นะเพื่อนๆเข้าใจนะโอเคนะครับช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับถ้าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดมีมีเข้ามาฟังแล้วมีเหตุการณ์มีมีความคิดเห็นยังไงช่วยเข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะเพราะเราเราเหมือนกับเรามาเป็นเพื่อนกันนะนะจะได้จะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ